สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store สวัสดีครับ พบกับรายการป้ายยาสัปดาห์ละครั้งกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้มีของมาให้ป้ายบานเลยนะครับ ข่าวแรกกันเลยนะครับ ทางพรามวันนะครับ ออกงาน statue ที่น่าจับตามองมา 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเป็น statue My Hero Academia นะครับ มาพร้อมกัน 3 คนเลย มีเดกุ โชโตะ บาคุโกนะครับ ออกมา 2 แบบด้วย มีธรรมดากับ DX DX เนี่ยเขาจะให้หัวพิเศษมาอีก 3 หัว เป็นหน้าตาที่แตกต่างกัน และถ้าหมุนด้านหลังของ statue จะเจออไม้เบ่งกล้ามเป็นหินผานะครับ ในความคิดผมเนี่ย ถ้าคุณไม่มีกระจกอยู่ข้างหลังเนี่ย เอาไม้นี่ไร้ค่าเลยนะ คุณอาจจะต้อง set up ให้แบบว่าฐานหมุนได้หรือไม่ก็มีกระจกอยู่ข้างหลัง คุณจะได้เห็นออไม้ด้วยนะครับ อันนี้ art เขามองได้รอบทิศ ลองไปหาที่ตั้งกันดู ชิ้นโคตรใหญ่นะ ตอนแรกคิดว่าชิ้นเล็กๆ มีภาพให้ดู ต่อมาทางพามวันออก statue นะครับซูเปอร์แมนชุดดำ1:3 ออกมาใหม่ทำหน้าใหม่ด้วยนะ ตอนแรกเขาติงๆกันว่าหน้ามันจะซีดๆไปหน่อยสำหรับชุดน้ำเงิน มีหัวยิงแสงให้ด้วย ต่อมาไคโยโดซีรีส์อีวาเกิลนะครับ ออก figure 1:7 เรอาซึกะ แล้วก็มาลินะครับ คือหน้าตาไม่ได้เหมือนในการ์ตูนเป๊ะนะ น่าจะเรียวๆ ติดๆนิดนึง ผมว่าสีสันสวยงาม 1:7 ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใครแฟนอีวา ผมว่าแก๊งเนี้ยต้องมี ต่อมาบันไดเอาอีกแล้วนะ ออกตัวต่อพันปีพลาสติก kit 1:1 ครับอ้าง เป็นไงครับ
ดีครับ พี่เลยดีกว่า ไม่ต้องพูดแล้ว
ใครเปิดพีมาบอกหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวได้มาผมจะไลฟ์สดให้อ้างต่อ
<laughs>
แบบ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงต่อกันไปเลย
อืม
ไม่เสร็จก็ไม่เลิกไลฟ์นะ
ครับ
ต่อมานะครับ Artist Series ชื่อว่า Vader Industrial
อืม
Empire คืออะไร มันคือดาร์ธเวเดอร์ที่ถูกตีความเป็นแบบ steampunk steampunk มันจะมีนิยามง่ายๆ คืออดีตในอนาคตอ่ะ คือมันจะมีของเครื่องจักรยุคไอน้ำ แล้วก็จะมีเฟือง มีมาตรวัด มีสายหนัง มีหมุด มี mechanic โชว์อะไรประมาณนี้ ตอนนี้มันดูเป็นงาน art ชนิดหนึ่งไปแล้วอ่ะ เป็นแนวทางของการตกแต่ง เรียกว่า steampunk นะฮะ ตัวนี้เห็นอ้างบอก 8,000 กว่าบาทใช่ป่ะ
ใช่ มันเป็นของ RFX อะครับ ซีรีส์ RFX มันก็ราคาประมาณ7,000 8,000ประมาณเนี้ย
จริงๆผมอยากได้มากเลยนะ แต่พอ 7,000 8,000 นี่คิดดูก่อนเลยเนี่ย
อืม
<laughs> ต่อมา Mezco นะครับ ออกแนวชุดผ้า1:12 คือเขาทำลายเนี้ยออกมาเยอะมาก เดี๋ยวอ้าง insert รูปให้ดูก็ได้ ชุดผ้า1:12นะมันทำยากทำให้เนียนทำให้สวยยากแต่ Mezco ทำได้นะครับ ตอนนี้เขาออก box set พิเศษเป็นกล่องเหล็ก
อืม
มีแบทแมนซูเปอร์แมนชุดดำเดอะแฟตทุกตัวพร้อม option จัดเต็มอยู่ในกล่องเดียวกันกล่องเหล็ก ใครสนใจก็ไปติดต่อร้านประจำกันนะครับ ถ้าร้านนั้นเขาสนับสนุนเราเราก็จะขึ้นชื่อร้านให้ตรงนี้ <laughs> เราไปติดต่อดู
เออ
ต่อมานะครับ Hot Toys อีกเหมือนกันออกเซตนะครับ เป็น1:6แบทแมนชุด Knightmare เสื้อคลุมอะนะ แล้วก็ซูเปอร์แมนชุดดำออกมาเป็นแพ็คคู่ ผมว่าซูเปอร์แมนสีดำเนี่ยโอเค แต่ไอ้ Knightmare เนี่ยผมเห็นมันเหมือนเดิมเลย ไม่รู้เขาเปลี่ยนอะไรนะ ลองไปส่องๆกันดู ส่วนตัวนะ ใครอยากขายแบทแมน Knightmare ตัวเก่าบอกผมนะ inbox เข้ามา เอาแบบพังๆก็ได้ อยากได้เอามาคลุกฝุ่นเล่น <laughs> ใครดู Snyder Cut แล้ว คอมเมนต์ข้างล่างหน่อย ส่วนตัวผมนะ ผมชอบมาก มันยาวก็จริง ผมชอบ art ในเรื่องมากๆ ทุกอย่างเลยอ้างอ่ะ
ชอบคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นแฟน DC ติดตามการ์ตูนติดตามเรื่องพวกนี้จะชอบอยู่แล้ว
เออ
เออแต่ถ้าเป็นคนที่ดูหนังแบบว่าดูหนังซีเรียสดูหนังจริงจังคาดหวังกับหนังเนี่ยเขาจะไม่ชอบอยู่แล้วแน่นอน 4 ชั่วโมงมันเล่าอะไรเยอะแยะไปหมด
เออ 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 เออ
เออแต่ถ้าเป็นแฟนยังไงมันก็4 ชั่วโมงมันก็ดูได้
เนาะ เออชอบชอบชอบผมชอบผมชอบเออแล้วเดี๋ยวหาเวลาไปดู
ใช่
Godzilla vs Kong กัน
อืม
คือจริงๆผมไม่ได้สนใจ Godzilla กับ Kong เลยนะ
ครับ
ผมสนใจ Mecha Godzilla
<laughs>
ถ้ามีน้อยนะมึงกูจะไม่ดูมึงอีกแล้วนะ <laughs>
เออ
ไปแล้วครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาข่าวใหม่ๆมาให้
อืม
สำหรับวันนี้ เอ้ยอย่าพึ่ง อย่าลืมเสื้อ JAB นะครับ เหลือแต่สีขาวเท่านั้น สีดำหมดแล้วนะ ย้ำอีกทีหมดแล้วหมดเลย
ครับ
สีขาวเหลืออีกไม่กี่ตัว ถ้าหมดแล้วก็จะปิดเลย แล้วก็จะขึ้นเวอร์ชั่น 3 เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งยังไม่ได้ออกแบบด้วยก็พูดไปให้มันดูใหญ่โต
ใช่นะครับเออ
<laughs> แล้วก็สติกเกอร์ไลน์นะครับ ตอนเด็กๆขาดยังมีให้กดเล่นกันอยู่นะฮะ 30 บาทเท่านั้น ซื้อได้ที่สติกเกอร์ไลน์ Store
ลายสติกเกอร์โต
ซื้อได้ที่ Line Sticker Store นะครับ อย่าลืมมีกันหรือยังแฟน JAB ไปซื้อกันด้วยนะ สวัสดีจ้ะ เก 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 เกโนเก ชอบมากเลยตัวเนี้ย
สวย
สวย
อืม
สวยนะ
สวยสวย
ใครเอา 4,500 นะ inbox มา
<laughs> เดี๋ยว ไม่ได้ขายในรายการป้ายยาได้ไงวะ
ช่วงนี้หิว